เอาล่ะแต่วันนี้ไปทานร้านพิซซ่ากันดีกว่าเนาะ <laughs> แต่ก็นะ ถ้าในวิดีโอนี้มีเสียงรบกวนมากไป ไม่ต้องแปลกใจฮะ
พอดีไอ้ตอนอัดอะไม่ได้ใส่หูฟังไว้ใช่ไหมเจ้าของช่องฮะ
ตอนนี้กำลังรอส่งซ่อมมือถือฮะ เพราะฉะนั้นก็ดูวันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ สนุกดีเด้พวก โอ้โหไอ้ถามจริงเหอะไม่มีใครอยากส่งสินค้าหน่อยเหรอโกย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 อ่ะอ่ะไอไอไอเราไปไหนเนี่ย เอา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 บักแล้ว เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนเนี่ย เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเรารวมกันเป็นคนเดียวกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอเค โอเค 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 แล้วต้องส่งตรงไหนเนี่ยB2 B5 นายคิดเหมือนฉันไหม B1
แต่ฉันไม่ได้คิดปัญหานะปีสอง
อันนี้ B3 เนาะ เออ เราเลย B2 แล้วใช่ไหมงั้นเอา B2 ก่อนนายคิดเหมือนฉันไหม B1
แฮ่จะได้คิดมาอะไรปีสองฉันสาบานได้ว่านั่นไม่ใช่ฉันนะน่ะ
B5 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 ด้านหน้า แล้วบ้านผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นู่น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 อ้าว นี่บ้านเรานี่หว่า พี่ครับ พิซซ่าครับ พิซซ่าครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ว่าแต่เราจะกลับยังไงครับ พิซซ่าครับ ผมต้องการพิซซ่าครับพี่ ออกมา ไปครับพี่ ไปครับพี่ เออ นั่นแหละ ไม่ทำงานระวังถูกไล่ออกจากงานนะพี่ ไป เร็ว โอ้พิซซ่าหน้าขาว ไปบ๊อบไอ้จะว่าไปผมก็อยากรู้นะว่ามีคนส่งออเดอร์ยัง โอ้โห เป็นกองเลย นายช่วยไปส่งด้วยนะพวก นั่นแหละดีมาก เตรียมรถต่อไปดีกว่า ขอบคุณพวก อ่ะ สิพวก
Nope, nope, nope.
เดี๋ยว เดี๋ยว อุตส่าห์จัดไว้
Hi.
ขยันทำงาน ขยันทำงาน ไม่พูดวิจารณ์อะไรนั้นขยันทำงาน ไป ทาหมดแล้ว บอกเลยนะใครก็ได้ส่งถามไปที ใครก็ได้ส่งถามไปที ไปเออ ไปไปไปส่งของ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 ไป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 คาลูเปียหนึ่งไปไปส่งของส่งของไปไป ส่งของครับ ไปเลยครับ นั่นแหละครับเรามาเล่นเด็กขับรถ simulator กันดีกว่าฮะไป ว้าว ได้ของขวัญแฮะ เอาล่ะ เรามาสุ่มกาชากันนะกาชาในวันนี้เราได้ อะไรเนี่ยเอาละเอาละเอาละมา เดี๋ยวส่งของ simulator ไป แม่ โอเคไปแล้วพวกไปแล้วพวก เดี๋ยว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 ไอ้นั่นโดนแย่งงานเหรอ อ้าวนายเอาไปเลย เออนายไปเลยพวกเอาไปเลย เอาไปสิ เออ เอาไป นั่นแหละ เอาไป อ้าอย่าชน ทิปใช่ไหมโอเค ไป